เปิดศักราชครั้งใหม่ เตรียมรับความมันที่สัมผัสได้ในศึกมวยไทยปะทะต่างชาติที่ครองใจแฟนมวยไทยทั่วประเทศ ช่อง 8 Muay Thai Super Champ ศึกแห่งศักดิ์ศรีของมวยไทยฝีมือสุดแกร่งที่จะดวลกับต่างชาติสายลุยนำโดยรถถังเมืองนนท์ขวัญข้าว พ.เมืองเพชรปะทะกับสุดยอดมวยสาวครบเครื่อง ขวัญใจสอตะวันรุ่ง จากชัยภูมิ ราชา Knockout แดนใต้ พันฤทธิ์ลูกเจ้าแม่สายวารี เปิดศึกกับหมีขาวหมัดสั่ง อิเลียสมูซาเยฟ จากรัสเซีย ขุนเข่าจอมลุย เพชรนรินทร์ เสถียรมวยไทย ดวลเดือด มวยจอมแกร่ง จันนาเจน จากกัมพูชา พร้อมคู่มวยสุดระทึกอีกเพียบที่จัดให้แฟนมวยได้ลุ้นกันทุกวินาที สุดยอดความมันอันดับหนึ่งแห่งยุค ช่อง 8 Muay Thai Super Champ วันนี้เวลา 1 ทุ่มตรง แฟนมวยไทยห้ามพลาด